สาวจีนตามอัปเดตชีวิตพ่อค้าปลาหมึกยอดวิวกว่า 2 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าโดนความน่ารักของหนุ่มไทยตกเข้าเต็มๆ จนเรียกว่าจากนักท่องเที่ยวสาวจีน ได้ up level กลายเป็นแฟนคลับพ่อค้าขายปลาหมึกย่างกันไปเป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้งานที่ทอบัญชีโฮชันไม32 หรือคุณโซซี่นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่มาท่องเที่ยวประเทศไทย และได้พบเจอกับพ่อค้าปลาหมึกหนุ่มสุด friendly จนเรียกได้ว่าโดนความน่ารักเป็นกันเอง ของหนุ่มไทยตกหัวใจกันรัวๆ จนกลายเป็นลูกค้าประจำและแฟนคลับพ่อค้า โดยไม่รู้ตัว โดยพ่อค้าหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าการเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกย่าง ซึ่งนอกจากความน่ารักเป็นกันเองของพ่อค้าหนุ่มคนนี้แล้ว เขายังมีความที่จะพยายามเข้าใจภาษาจีน และพยายามสื่อสารกับเธอเป็นอย่างดี นอกจากนั้นเธอก็ยังได้พยายามพูดคุยกับพ่อค้าหนุ่มอยู่บ่อยๆ ถึงกับมีการสอนภาษาจีน และให้เขาพูดภาษาจีน เพื่อที่จะนำไปลงโซเชียลมีเดียที่ประเทศจีนให้ชาวจีน ได้ดูและติดตามมากอุดหนุนปลาหมึกของเขาอีกด้วย หลังจากที่คลิปของเธอได้ถูกแชร์ออกไป ก็เรียกว่ากลายเป็นไวรัลสุดน่ารักที่คลิปมียอดเข้าชมมากกว่า 2 ล้านครั้ง รวมถึงยังมีคอมเมนต์อีกมากมายที่เข้ามาแซวถึงความน่ารักของทั้งเธอและพ่อค้ากันอย่างมากมายเลยทีเดียว เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews